สวัสดีครับพบกับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านกะทิอำเภอห้วยทับทันจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะมาดูสะพานนะครับมิตรภาพกุยลาวนะครับซึ่งอยู่ในเขตของ ระหว่าง รอยต่อนะครับของจังหวัดศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดู เราก็ไปถาม ผู้คนที่เคยใช้สะพานเก่าแก่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับนี่คือเส้นหลักนะครับที่ไประหว่าง ห้วยทับทันฝั่งนี้ไปห้วยทับทันฝั่งนี้ไปบึงบูเอ่อเมืองจันทร์โพธิสุวรรณนะครับเป็นเขตนะครับ เขตเมืองจันทร์โพธิสุวรรณนะครับไปทางนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เราจะเลี้ยวไปทางสะพานทางนี้นะครับสะพานมิตรภาพกุยลาวนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
แซมนางเอ้ยให้กุยวิกันประ กุยอาจประหาให้กุยทุกเงีย
คุณยายครับสวัสดีครับ คุณยายท่านท่านสะพานมิตรภาพกุยลาวไหมครับ ท่านบ่ ท่านท่านสะพานบ่ สะพานใหม่นะ
ท่านไม่นั่นเด้
ยายท่านอยู่เนาะโอ้สะพานตรงนี้สะพานใหม่เนาะสะพานใหม่คุณยายมานี่ก็เห็นเลยแต่เห็นเลยบ่
แต่ยังมาอยู่นี่จะคนได้อยู่จะว่าเขา
บ่ต้องสะพานใหม่บ่แต่กินเป็นใหม่ที่เขาขวมไปหัวม่านบ่ครับ ครับผม
มาอยู่ใหม่ๆเลยแต่ก่อนนี่ย่างควม
โอ้ยางเอาบ่รถรถแล่นได้บ่ครับตะกี้
บ่
เดี๋ยวเราจะไปดูสะพานกันนะครับเมื่อกี้ก็ถามคุณยายบอกว่าโตมาก็เห็นเลยแต่ว่าไม่รถข้ามไม่ได้แต่ก่อนต้องใช้แบบคนเดินเรา คนเดินข้ามแค่นั้นเองนะครับ สะพาน กุยลาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไม่เคยมา เลยเข้ามาดูเห็นป้ายนะครับ ผ่านมาทางห้วยทับทันต่อเขตเมืองจันทร์นะครับ เราไปดูสะพานกัน
เออมันก็
เราก็ไม่แน่ใจนะครับมาเดี๋ยวถาม ชาวบ้านก่อนแถวนี้นะครับ ว่าสะพานไปทางนี้หรือเปล่าบอกว่าหนึ่งกิโลกว่าๆ คือ ภูมิทัศน์นะครับแถวนี้นะครับ สวนยางทั้งนั้นเลย
สวยอะ
สวยไม่รู้ว่า นึกไปถึงทุเรียนเลยแหละปลูกทุเรียนได้หรือเปล่าแถวนี้ <laughs> อืม
โอ้ยต้นยาง
ดูวิวทิวทัศน์แล้วก็วิถีชีวิต ผู้คนแถวนี้นะครับ
เรียงกัน้สวย
อำเภอห วยทับทัน นะครับเราเราเลยมานะครับเมื่อกี้ เลยสะพานมา งงๆกับเฟื่องฟ้านะครับมือกล้องของผม เดี๋ยวเราดูมันคือเป็นสะพานข้ามห้วยทับทันแต่ว่าประวัติที่ว่าชื่อประวัติ คำว่าสะพาน กุยลาว
เราก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมาแล้วความหมายคือยังไง
อืม
หรือว่าเชื่อมระหว่าง ชนเผ่าลาวกับเผ่ากุยผมก็ไม่แน่ใจนี่นะครับถึงแล้วครับ ข้ามลำห้วยทับทันนะครับ
เข้าใจว่ามันเป็นลำห้วย
อืมนี่สะพานโอ้เก่านะครับดูเก่าแล้ว
น้ำไม่มีเลย
ซ้ายขวาเราคือ ลำห้วยทับทันนะครับ รถโล่งๆเลยดูป้ายนะครับป้ายนี่สะพาน
อืม
สะพานมิตรภาพ กุยลาวนะครับสร้างขึ้นเมื่อปีสองห้าสี่เก้านะครับ
อ๋อ น้ำฝั่งนี้มีแต่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ไม่มี
น้ำฝั่งนี้มีฝั่งนี้แห้งอ๋อมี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 เหมือนกัน
เหรอ
เรามองไม่เห็นเมื่อกี้ ฝั่งนู้นมันอยู่ในลำห้วย
อ๋อ
อ่าเราจะออกไปแล้วนะครับ
อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง
เข้ามาจาก เส้นหลักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ นี่
ต้นไม้เนาะ
นี่ขาออกเรามีแต่สวนยางนะครับ ข้างหน้าเรา
เขียวมากเลยสวยนะ
อืม ครับ
ดูดิ ต้นไม้
อืม ก็ไม่เคยมานะครับ พอดีมาผ่านมาที่นี่ก็เลยมา เก็บภาพนะครับ เก็บคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เมืองจันทร์สิบแปด กิโลนะครับ ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือ คือ ห้วยทับทัน เจ็ด กิโลกว่าๆนะครับ เราจะไปทางซ้ายเพื่อกลับ เมืองจันทร์โพธิสุวรรณแล้วก็อุทุมพรพิสัยนะครับ ทางออก ครับ เดี๋ยวเราไปถามนาป้า ผมจะถามเรื่องสะพานไอ้มิตรภาพนะ
สะพานกุยไม่ใช่เหรอ
สะพานมิตรภาพกุยลาวเนาะ วันนี้เพิ่นเพิ่นจะได้สั่งมันคือจังหวัดสื่อสะพานกุย
คุยลาว
กุยลาวครับผม
โอ้ฝั่งนี้เป็นส่วยไง
ฝั่งนี้เป็นส่วย
ฝั่งนู้นเป็นลาว
อ๋อฝั่งนู้นเป็นที่ตั้งชื่อว่าสะพาน
ค่ะ คุยลาว
มิตรภาพกุยลาวกุยก็คือส่วยนะครับลาวก็คือ คือคือลาวแหละ <laughs> นี่ฝั่งนี้เป็นเป็นฝั่งนี้ส่วยเออฝั่งนี้ลาวเนาะฝั่ง
อันนี้ส่วยมันก็มีทั้งสองอย่างมันก็ต้องมีทั้งลาวทั้งส่วยนะทั้งสุรินทร์แหละ
อ๋อก็ปนปนกันอยู่อ๋อปนปนกันอยู่
แต่ส่วนมากมันจะมีเขมรด้วยมั้งทั้งสุรินทร์อ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสุรินทร์แล้วใช่ไหมครับเขต
เขตสุรินทร์ค่ะทางทางนี้ทางนี้ศรีเกษ
อ๋อข้ามไป ฝั่งนี้ศรีสะเกษโอ
ค่ะข้าม้ไปข้ามสะพานไปก็คือสุรินทร์
ข้ามไปสุรินทร์แล้วนะครับอ๋อครับผมถามดู
ห้วยเนี่ยเป็นแดนนะห้วยเป็นแดน
เป็นแดนเป็นห้วยทับทันสะพานเก่าแก่เนาะสร้างไว้ตั้งนานแล้ว
ก็ แล้วก็จะเป็นไม้ไงเพิ่งมาทำปูน
นะครับ โอ้ทำปูนเมื่อเมื่อปีเห็น
น่าจะใช่เขาเขียนไว้ไหมล่ะน่าจะเขียนไว้
ครับครับอ๋อแต่ก็เป็นสะพานไม้โบราณเลย
ไม้ค่ะไม้
โอ้ครับ
พอไม้มันผุก็เลยเปลี่ยนเป็นของก็ของงบได้ก็เลยทำเป็นปูน
อ๋ออันนี้คือสะพานโบราณนี่เรื่องประวัติสะพานนะครับ ที่ผมมาเจอแล้วก็ มาถามตู้นะครับ ที่บ้านกะทิเนาะกะทิตำบลปราสาทหรือเปล่าครับ
จ้า จ้าเออมันจ้า
ที่บ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภออุห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ขอบคุณครับใหญ่ครับผมครับ
จ้า
แซมเวยแซมมัวนะเนียให้ละเพีย ให้มักม่วงพี่ดิ่งสิงหัวนะเนีย นางเอ๋ยนางพี่